ฝากกดไลค์ กดติดตาม และไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อาคารหลักห้องแพทย์ สอง เอฟ แพทย์ฝึกหัดแพทย์จงเมง หมอแพทย์มีผู้ป่วยครับ ผู้ป่วยเหรอ ผู้ป่วยล่ะ เออ ไม่น่าเชื่อมีผู้ป่วยจริงๆ วันแรกของข้าก็มีผู้ป่วยแล้ว สถาบันมานี้สุดยอดจริงๆ อะไรของเขานะ เขาคือลูกศิษย์ของหมอแพ็กจุงบูที่บ้าเรื่องการรักษาอย่างมาก โอ้ นี่ช่างเป็นช่วงเวลาที่ดี เชิญเลยเชิญเลยมาเลย อะไรนี่ การทดสอบแบบไหนนี่ที่ทำให้เขามาในสภาพเช่นนี้ เขาถูกแทงมาด้วยมีดหรือไง เออ ไม่ใช่อ่ะ เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสที่อวัยวะภายใน หา บาดเจ็บที่อวัยวะภายในเหรอ เขาไม่มีพลังภายในดังนั้นผู้พิทักษ์ฝ่ายซ้ายจึงขอให้เจ้าดูแลเขาเป็นพิเศษ อืม ข้าเป็นแพทย์ฝึกหัดมาสิบปี เห็นผู้ป่วยมาก็มาก แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้บาดเจ็บอวัยวะภายในเสียโลหิตมากขนาดนี้ เอาละ ตอนนี้เขาก็เป็นของเจ้าแล้ว พวกเราต้องไปก่อน อ่ะ ตกลง หืม พวกเรากำลังยุ่งมาก เจ้าจะหยุดอยู่ทำไม อ๋อ ไม่มีอะไร เจ้าหนูนั่นดูดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า มันแกล้งหรือเปล่านะ เอิม เออ โธ่เอ้ย ข้าก็แค่ไม่ได้คิดว่าเขาจะส่งข้ามารักษาที่นี่ ข้าเกือบจะหายดีแล้ว ข้ายังเจ็บอยู่มาก แต่ข้าต้องทนก่อน จนกว่าเขาจะทำการรักษาเสร็จ การเต้นของหัวใจผิดปกติ เขาต้องได้รับบาดเจ็บสาหัสภายใน แต่แปลกมาก แม้จะกัดลิ้น แต่ก็ไม่ทำให้โลหิตออกมามากขนาดนี้ ข้าต้องกระตุ้นด้วยเข็มก่อน พระเจ้าช่วยด้วย ผู้พิทักษ์ฝ่ายขวา เอ๊ะ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะ โอ้ ลูกศิษย์ของหมอแพ็กนี่ เจ้าได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหมอของสถาบันแล้วเหรอ ยินดีด้วย <laughs> นี่เขายังพูดจาน่ารังเกียจเหมือนเคย ทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ ท่านไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหม จริงเหรอ จะคิดว่าข้าบาดเจ็บไหม โอ้ โอ้ ไม่ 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 จะเป็นไปได้ยังไง เกือบไปเล่นด้วยไม่ได้เลย หืม อ่า ดูเจ้าเด็กเหลือขอนี่สิ ช่างเป็นเด็กที่น่าสนใจจริงๆ อะ อะไร ทำไมเขามาที่ห้องแพทย์นี้ เขาจะสังเกตเห็นหรือเปล่าว่าข้าแกล้งทำเป็นบาดเจ็บ คนบ้าอะไรกินเหล้าเหม็นหึง เจ้าจะแกล้งหลับไปถึงไหนเหรอ เขายกเด็กนั่นโดยไม่ต้องสัมผัสตัวนี่หรือผู้พิทักษ์ฝ่ายขวาของสถาบันมาร เขาใช้กำลังภายในยกตัวข้าขึ้นมา ข้าขยับตัวไม่ได้เหมือนโดนมัดไว้ ถ้าเจ้ายังแกล้งหลับอยู่อีกข้าจะ อัดที่หน้าเจ้า บัดซบ เขาจับได้ ท่านรู้ได้อย่างไร เจ้าหนู <laughs> เจ้านี่น่าสนใจไม่น้อยแทนที่จะตื่นตระหนกแต่เจ้ากลับถามข้า <laughs> หาเจ้ามีวรยุทธ์สูงส่งเช่นข้าเจ้าก็จะมองออกว่าใครแกล้งหลับเพียงแค่ฟังจากลมหายใจเจ้าหนู แค่เสียงหายใจเท่านั้นหรือ ผู้ชายที่มีช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี จะมีอัตราการหายใจที่ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาที แต่ก่อนหน้านี้อัตราการหายใจของนายท่านอยู่ที่ประมาณ แปด ครั้งต่อนาที ข้าไม่ได้อยากรู้ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่คิดว่าเด็กสมัยนี้จะมีความกล้าหาญเช่นเจ้า เจ้ามีความอดทนสูง อะไรนะ เขาสังเกตตัวข้าตอนที่อยู่บนลานนั่น เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักความอดทนแค่ลำบากนิดหน่อยก็มองหาเส้นทางอื่นแล้ว ที่ลานนั่นข้าไม่ได้ใช้ความอดทนสักหน่อยอะ อุบอะ อะไรดูเขาสิ พุทโธ เขายังไม่หายดีหรือนี่ อืม พลังภายในหรือ โอ้ มาเข้าประเด็นสำคัญดีกว่าข้ามาที่นี่เพื่อ มารับเจ้าเป็นศิษย์ ท่านกำลังพูดเรื่องอะไร ข้าก็กำลังบอกว่าข้ามารับเจ้าในฐานะลูกศิษย์ของข้า นี่ท่านไม่รู้หรือว่าข้าเป็นใคร แล้วข้าจำเป็นต้องรู้จักด้วยเหรอ ถ้าท่านรับ ข้าเป็นศิษย์ หกเผ่าหลักจะไม่พอใจท่าน เฮ้อตลกชะมัด ข้าแค่รับเจ้าเด็กโง่คนหนึ่งมาเป็นลูกศิษย์พวกเขาจะทำอะไรข้า ไม่ว่าจะมีหรือไม่เจ้า พวกเขาก็ต้องแย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่แล้ว มันเป็นโอกาสดีสำหรับข้าแต่นี่ถ้าเป็นกับดักล่ะ นี่คือเจ้าชาย จุนโยวุนที่เขาพูดถึงกัน ตอนแรกข้าคิดว่าเป็นการทดสอบธรรมดา แต่พวกเขาทำเกินไป นี่คือเหตุผลที่โลหิตของเขาออกมามากกว่าปกติ ชั่วช้าจริงๆ ข้าไม่รู้ว่าข้าจะพูดอย่างไรดี มันน่าแปลกประหลาดใจ โดยเฉพาะเรื่องที่ข้าได้มีอาจารย์สักคนในสถาบันนี้ เฮ้ย นี่กำลังดูเหมือนว่าข้าอ้อนวอนจะให้มาเป็นลูกศิษย์ข้าอยู่นะ อืม เขายังไม่ไว้ใจ ไม่แปลก หากเขาได้ผ่านชีวิตมาแบบนั้น ก็ดี ถ้าอย่างนั้นข้าจะยื่นข้อเสนอที่ไม่มีทางปฏิเสธได้ให้เจ้า ฮึม นี่กระดาษอะไรหรือมันคืออะไร นี่เป็นสิ่งที่เจ้าต้องการมากที่สุด หากคิดจะอยู่รอดในสถาบันนี้ เข้าสถาบันวันแรกเจ้าก็ถูกส่งมาที่นี่ ไม่คิดบ้างเหรอว่าเจ้าจะตามหลังพวกนั้นไม่ทัน เจ้าผ่านด่านแรกได้ด้วยความมุ่งมั่นของเจ้า แต่เจ้าไม่มีทางผ่านด่านที่สองได้โดยไม่มีพลังภายใน นะนี่ หากเจ้าต้องการฝึกวรยุทธ์เจ้าก็ต้องรักษาตัวให้หายเร็วที่สุด ตอนนี้เจ้าทั้งรั้งท้ายคนอื่นแล้ว ยิ่งติดอยู่ที่นี่อีกสักสองอาทิตย์ ยิ่งทำให้เจ้าไปเร็วขึ้น ยิ่งเจ้าอยู่ที่นี่นานเท่าไร พวกข้างนอกนั่นก็จะแซงเจ้าไปเรื่อยๆ ข้าปฏิเสธไม่ได้ว่า ถ้าข้าไม่ต้องการให้คนอื่นสงสัยข้าต้องก็ต้องอาศัยอยู่ที่นี่ตลอด เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมเจ้าหัวแดงถึงส่งเจ้ามาที่นี่ เจ้าหัวแดง ผู้พิทักษ์ฝ่ายซ้ายเหรอ เพราะข้าได้รับบาดเจ็บที่อวัยวะภายในใช่ไหม แน่นอนเจ้าบาดเจ็บเจ้าจึงต้องมาที่นี่ แต่มันไม่ใช่เรื่องแปลกเหรอ คนอื่นก็บาดเจ็บ แต่ทำไมที่นี่จึงมีแต่เจ้าเท่านั้น ทำไมพวกเขาไม่ถูกส่งมาที่นี่ล่ะ คนส่วนใหญ่ที่มีวรยุทธ์สามารถรักษาตัวเองได้ด้วยการเดินลมปราณ แน่นอนว่ามันจะเร็วขึ้นเมื่อพวกเขาได้รับการรักษาหรือโอสถ หมายความว่าไงล่ะ ใช่แล้ว นักเรียนคนอื่นไม่จำเป็นต้องส่งมาที่นี่ เพราะพวกเขารักษาตัวเองได้ ดังนั้นข้าจึงเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่ที่นี่ เพราะข้าไม่มีพลังภายใน จึงต้องจึงรักษาตัวเองไม่ได้ มันใกล้จะจบแล้วเจ้าหนู เงียบ เจ้าต้องการจะจบเรื่องนี้หรือยัง สำหรับคนที่เดินลมปราณไม่ได้ เจ้าคิดว่าจะรักษาตัวเองได้ภายในสองสามวันเหรอ เป็นไปได้สิด้วยนาโน เป็นไปตามที่ผู้พิทักษ์ฝ่ายขวาพูดเขาพูดถูกถ้าข้าจะไปให้ถึง ขั้นถัดไป เออ ข้าได้ยินมาว่าถ้าผ่านด่านแรกจะได้โอสถมังกรทมิฬและมีสิทธิ์เข้าหอตำรามารชั้นที่หนึ่ง หือ <laughs> ฮะ ดูเหมือนว่าเจ้าหัวแดงจะข้ามสิ่งสำคัญไปนะ หาอะไรข้ามอะไรไป หอตำรามารไม่ใช่ที่ที่เจ้าจะเข้าออกได้ตลอดเวลานะ เจ้ามีสิทธิ์เข้าได้แค่ครั้งเดียวหลังจากการทดสอบแต่ละครั้ง อะไรนะ ตำราที่นั่นน่ะเป็นเหมือนขุมทรัพย์เจ้าคิดว่า จะเข้ามันไปได้โดยอิสระหรือไง มันเป็นสถานที่ที่เข้มงวดที่สุด อืม แล้วยังอยู่ให้อยู่ชั้นหนึ่งได้แค่เพียงสองชั่วโมงเท่านั้น มีการจำกัดด้วยเหรอน่าตื่นเต้นจริงๆส่วนใหญ่เวลาหมดไปกับการเลือกวรยุทธ์นะ นอกจากนั้นยังไม่อนุญาตให้ใครคัดลอกเนื้อหาในตำราวรยุทธ์เจ้าต้องจำออกไปเอง อย่างดีที่สุดเจ้าก็จำตำราได้สักหนึ่งถึงสองเล่มก็ดีแล้ว เออแบบนี้ นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับข้านะสิ ด้วยการสแกนของนาโนไม่ใช่แค่หนึ่งถึงสองเล่ม แต่ข้าจะจดจำได้เป็นร้อยเล่มภายในหนึ่งชั่วโมง คนที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพลังภายในเช่นเจ้า จะผ่านแต่ละด่านที่สุดโหดได้อย่างไรโดยไม่มีคำแนะนำจากอาจารย์สุดใจดีเช่นข้า ข้าแตกต่างจากคนอื่นๆเหรอ ผู้ที่เข้าสถาบันมารส่วนใหญ่ได้ได้ฝึกวรยุทธ์ก่อนเข้าสถาบันมารอย่างน้อยก็จากครอบครัว แต่ข้าไม่มีทั้งวรยุทธ์และกำลังภายใน เพื่อที่จะหลบหนีการคุกคามจากของทั้งหกเผ่า ข้าควรไปเป็นศิษย์ของเขาหรือไม่ กระดาษนั่น มันเป็นวิธีฝึกพลังภายในหรือ <laughs> ดูเหมือนว่าเจ้าก็จะไม่ได้โง่สักเท่าไหร่ นั่นคือวิธีฝึกทักษะพลังภายใน ถ้าเจ้ายอมเป็นลูกศิษย์ของข้าข้าจะสอนการหายใจซึ่งเป็นพื้นฐานของพลังภายใน เขาต้องการให้ข้าไปเป็นศิษย์ของเขาจริงๆเหรอ อย่างน้อยการมีพันธมิตรสักคนอยู่ข้างข้างๆก็คงดี ที่ข้าไม่ได้มาฝึก ที่ข้าไม่ได้ฝึกวรยุทธ์เพราะข้าต้องจำนนต่อหกเผ่า นี่เป็นโอกาสของข้าที่จะได้ฝึกฝนพลังภายใน โอ้ ข้าขอยอมรับท่านผู้พิทักษ์ฝ่ายขวาเป็นอาจารย์ของข้า ได้โปรด ท่านรับการคารวะจากข้าในฐานะลูกศิษย์ด้วย ข้าจะกำนับคำนับท่านจนกว่าท่านจะรับข้าเป็นศิษย์ พอแล้ว สายเลือดของเจ้าลัทธิไม่ต้องก้มหัวให้ใครนอกจากเจ้าลัทธิเท่านั้น ลูกศิษย์ของข้า ฮึม วันนี้จะต้องพักผ่อนแล้ว ก่อนข้าจะกลับมาเจ้าต้องเรียนรู้ พลังภายในจากบันทึกนั่นซะ ข้าไปก่อนดูแลลูกศิษย์ให้ดีล่ะ เฮ้อ ทำไมข้ารู้สึกดีนะ ทั้งที่ปากของเขาก็มีกลิ่นเหล้าอยู่ เจ้าเป็นไงบ้างล่ะ ก็ดี เรากับพายุเพิ่งพัดผ่านไป ดูท่าทางขี้เมานั่นจะชอบเจ้ามาก ยินดีด้วยที่ได้เป็นลูกศิษย์ของผู้พิทักษ์ฝ่ายขวานะ ขอบคุณ พระเจ้า หน้าเจ้าซีดมากเจ้าคงจะเคลื่อนไหวไม่สะดวกจากอาการบาดเจ็บภายใน จากชีพกร จากชีพจรภายในค่อนข้างปั่นป่วน ข้าจะเตรียมการฝังเข็มให้เจ้าอย่างเร็วที่สุด ตกลง มาเตรียมการกันเลย นอกจากนาโนข้ายังมีผู้พิทักษ์ฝ่ายขวา ข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ท่านแม่ องครักษ์จาง ในสถาบันมารแห่งนี้เต็มไปด้วยศัตรู นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนมาอยู่ข้างข้า ณ ลานฝึกยุทธสถาบันมาร เรียนนายท่าน ข้ามารายงานผลของการทดสอบด่านแรก ถ้ารวมหมายเลขเจ็ดที่ส่งไปห้องแพทย์แล้ว มีคนผ่านด่านแรก สี่ร้อยสิบห้า คน หัวหน้าองครักษ์เจนนาชาง น้อยกว่าเมื่อสิบปีแล้วที่แล้วถึงสองร้อยคน นี่คงเป็นเพราะการที่โซยูใช้พลังเกินไป ผู้สมัครที่ล้มลงได้รับบาดเจ็บ พวกท่านจะไล่ข้าออกไม่ได้ จะตัดสิทธิ์ข้าเพราะฟองในปากข้าไม่ได้ มันไม่ยุติธรรม เจ้าไม่ยอมรับการตัดสินเหรอ ข้าไม่อยาก ข้าไม่อยากเป็นมือคนเมืองหรือชาวนาไปตลอดชีวิต ข้าจะใช้ชีวิตอย่างไรหากไม่ได้เป็นนักรบ ดูเหมือนเจ้าจะรับมันไม่ได้นะ ลากมันออกไป ไม่จำเป็นต้องพูดให้เสียเวลา คำตัดสินต้องเด็ดขาด ลากพวกมันออกไป เดี๋ยวนี้ โอ้ย ว้า พอแล้ว ผู้ฝึกสอนทุกคนมีทักษะอยู่ระดับสูง พวกเจ้าไม่ใช่คู่มือที่ดีของเขาหรอก อย่าพยายามให้เสียเวลาเปล่าๆนี่อาจจะไม่ได้ยุติธรรมสำหรับพวกเจ้าก็ได้ การทดสอบนี้ยากนักขึ้นเนื่องจากผู้สมัครหมายเลขเจ็ด พวกเจ้าโชคร้ายเอง มันเป็นชะตากรรมของผู้สมัครปีนี้ มีผู้สมัครจำนวนมากผ่านด่านแรกมาได้ เจ้าคิดอย่างนั้นหรือ คนส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บและกำลังรักษาตัว แม้แต่สมาชิกของทั้งหกเผ่ายังบาดเจ็บ และมีผู้สมัครแปดคนที่เขาไม่จะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย มีผู้สมัครบางส่วนได้รับ ได้ผ่านนักระดับนักรบระดับต้นแล้ว ความจริงที่พวกเขาไม่ได้รับผลกระทบจากการบรรเลงของโซยูเลย นั่นแสดงให้เห็นว่าเขาได้ฝึกฝนกำลังภายในมากกว่าหนึ่งปี พวกเขาอยู่เหนือกว่าระดับผู้สมัครทั่วไป หมายเลขหนึ่งเผ่าปัญญา จุนมูยอน หมายเลขห้าเผ่าดาบ จุนยูซาน ท่าทางเหมือนสองคนนี้จะไม่เป็นอะไรเลย เห็นได้ชัดว่าทำไมจึงมีข่าวลือว่าทายาทจากเผ่าปัญญาและเผ่าดาบจะได้ครองบัลลังก์ ข้าคิดว่าพวกเขาเป็นคนอ่อนแอ แต่เป็นแบบนี้ก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อย